สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวคนโสดที่เกิดราศีมังกรนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้เราจะมาดูดวงของชาวราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมไปจนถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ แต่ว่าช่วงเวลาที่เราดูให้ก็จะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ดูดวงด้วยการ์ด3ใบนะคะ ด้วยไพ่ออราเคิลชุดศรัทธาปาฏิหาริย์นี้นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ มีศรัทธารับรองปาฏิหาริย์เกิดแน่นอนนะคะ เราจะมาดูกันด้วยไพ่3ใบนะคะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า เดี๋ยวล้างไพ่ก่อนนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรนะคะ ดวงชะตาความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ <laughs> ไพ่3ใบนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ชาวราศีมังกร ชาวคนโสดนะคะ ราศีมังกร มาดูกันค่ะ ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ หรือเรื่องอื่นๆใดๆก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วอยู่ในช่วงของวันวาเลนไทน์พอดีนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เดี๋ยวนะคะ โอเคนะคะ พอดีการ์ดร่วงขออภัยทีนะคะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ3ใบนะคะว่า ไพ่ออราเคิลชุดศรัทธาปาฏิหาริย์นะคะ จะบอกอะไรกับคุณชาวคนโสดในเรื่องของความรักนะคะ หรืออย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่มาดูกันค่ะ อีกแล้ว <laughs> วันนี้เป็นอย่างไร โอเค พอแล้วนะคะ มาค่ะ ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์บอกตามความเป็นจริงทุกประการในเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรมาดูกันนะคะ3ใบ ใบแรก ชึบ <laughs> ใบหนึ่งก่อน ชึบเขาให้ อู้ธิดามารนะคะ ธิดามารก็มา เพียงแค่ถ้าคุณไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมา คุณตั้งอยู่ในศีลธรรม ทุกอย่างผ่านฉลุยนะคะ ความรักของคุณก็จะรุ่งโรจน์ มาใบที่2ค่ะ ชึบ สวดถอดถอนก็มาอย่าให้เสียนะคะ ใครที่ไปบนบานศาลกล่าวเอาไว้ตั้งแต่ภพใดชาติใดเตรียมนะคะ <laughs> เกียมเลยค่ะ เกียม <laughs> ไปสวดถอดถอนซะดีๆนะคะ คู่มันก็จะมาเยอะซะเหลือเกินถ้าไม่สวดถอดถอนนะคะ หรือคู่ที่เป็นคู่แท้คู่บารมีก็อาจจะแบบ จะยัง โอ้พระสกันนะคะ นี่สง่างามมาแล้วมาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทั้ง3ใบนี้นะคะ ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
วอเอะเอะวอเอะเอะแมววอวอเอะเอะ
ค่ะเพื่อนๆคะชาวราศีมังกรบอกแบบนี้นะคะไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นมาเป็นธิดามาร3องค์น่ะ เขาเรียกว่าความรักของคุณถ้าเป็นชาวคนที่กำลังมองกันอยู่ดูกันอยู่ดูใจกันอยู่น่ะช่วงต้นเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะคะคุณอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งอนง้อกันงอนงอนกันน่ะมีพูดจาแบบไม่ค่อยเข้าหูกันแบบงอนงอนกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบนั่นแหละประมาณเนี้ย ทิปแนะนำอย่างนี้นะคะให้คุณน่ะชวนกันไปวัดชวนกันไปวัดก็ได้หรือว่าจะชวนกันไปที่สถานท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติก็ได้น่ะเพื่อที่จะให้คุณสองคนน่ะเขาเรียกว่า รีแลกซ์น่ะผ่อนคลายนะคะแล้วก็พูดจาภาษาดอกไม้ปรับความเข้าใจกันทีเนี้ยคุณอาจจะมีเขาเรียกว่าถ้าคุณไม่ทำตามเนี่ยมันอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าธิดามานะเข้ามายั่วยุทำมาส่งเสริมทำให้คุณแบบนะมองกันไม่ค่อยจะติด นั่นแหละเพราะทีนี้มันจะเป็นเดือนช่วงเดือนแห่งความรักอ่ะคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะไพ่ใบแรกบอกแบบนี้คือให้คุณเข้าวัดเข้าวาเนี่ยเห็นไหมคะให้คุณทำบุญสุนทานเข้าวัดเข้าวานะคะแล้วก็อุทิศให้กับส่วนบุญอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละเขาก็จะมาแบบเหมือนมาขอส่วนบุญกุศลอะไรช่วงนี้ประมาณนี้นั่นแหละนะคะแล้วก็ความรักของคุณก็จะราบรื่นเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ หรือสำหรับชาวคนโสดน่ะ ชาวคนโสดเลยนะคะอาจจะมีเหตุที่เขาเรียกว่า พอจะมีความรักก็มีพญามารมาเบียดเบียนอาจจะเป็นเขาเรียกว่า <laughs> เป็นแบบ รัก สามเศร้า รัก เขาเรียกว่าอะไรนะมือที่สามน่ะอาจจะเป็นมือที่สามก็ได้อารมณ์ประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีๆนะคะบำเพ็ญเพียรก่อน <laughs> ตั้งสติให้ดีแล้วดูให้ดีๆก่อนสำหรับไพ่ใบแรกเตือนว่าแบบนี้นะคะทีนี้พลังแห่ง ไพ่ใบนี้เป็นพลังแห่งความที่แบบว่า ชีวิตแบบเงาหงอยน่ะเป็นอารมณ์แบบว่าเขาเรียกว่า พลังแห่งความแบบไม่สมหวังน่ะดูข้างล่างน่ะอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ต้อง พากันชวนกันไปทำบุญสำหรับคนที่แบบมองเล็งกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละวันวาเลนไทน์นี่แหละชวนกันไปวัดเลย <laughs> ชวนกันไปทำบุญสุนทานเลยนั่นแหละนะคะนั่นแหละจะดีเองนะคะก็ มันเป็นพลังงานที่แบบว่า หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ให้คุณระมัดระวังถ้าเป็นแบบลักษณะแบบพญามารเข้ามาถ้าคนที่แบบจะมีความรักอะถ้าเป็นชาวคนโสดให้ดูอีกนิดนึงว่าคุณน่ะถ้าเป็นเขาเรียกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงน่ะ อารมณ์ที่ประมาณถ้าเป็นผู้ชายอาจจะอารมณ์แบบไม่ค่อยจะสมหวังเท่าไหร่ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะมีพ่อไม้ <laughs> เข้ามาพัวพันนั่นแหละได้มีส่วนเป็นสำหรับบางคนนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคนนะคะนั่นแหละก็ให้ดูดีๆให้ดูความรักให้ดีๆบางคนก็อาจจะเจอแบบมือที่สามหรือว่ารักสามเศร้าอะไรประมาณนี้แต่ที่แน่ๆคือถ้าใครที่รักกันดีแล้วผิดใจกันน่ะบอกแบบนี้เลยนะคะว่าให้ไปวัดไปวาชวนกันไปทำบุญสุนทานแล้วปรับความเข้าใจกันแล้วมันจะดีเองซึ่งมันไม่ได้มีข้อเสียหรือว่าเป็นอะไรที่แบบร้ายแรงเลยนะคะสำหรับใบไพ่ใบแรกถ้าเกี่ยวเนื่องในเรื่องของความรักนะคะแล้วคุณก็จะเข้าอกเข้าใจกันแล้วพญามารนะทั้ง3ตนเนี้ยที่ดามารนะก็ทำอะไรคุณไม่ได้มาดูไพ่ที่2ก็จะบอกคุณแบบนี้นะคะ ลักษณะที่ว่าการสวดถอดถอนน่ะมันอาจจะเกี่ยวเนื่องสำหรับไพ่ใบแรกตรงที่ว่าบางทีน่ะสำหรับคนโสดบางคนน่ะทำไมคุณถึงมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ รักสามเศร้า ทำไมถึงมีรักหลายๆเศร้าแบบเข้ามาพร้อมๆกันทำไมถึง คู่ของคุณน่ะคู่เขาเรียกว่าคู่รักคู่ใคร่ของคุณน่ะทำไมถึงเข้ามาพร้อมๆกันบางทีคุณน่ะในชาติแต่ปางก่อนปางไหนคนเราเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติไม่รู้กี่หมื่นชาติน่ะกี่แสนชาติน่ะคุณอาจจะไปเคยสาบานเอาไว้ว่าชาตินี้ฉันขอรักเธอตลอดไปแล้วไม่ขอรักใครอีกเลยพอเกิดชาติใหม่คุณก็ทำเช่นเดียวกันแบบเนี้ยนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าพอมาประจบปุ๊บช่วงเวลาอายุประมาณเนี้ยคุณก็มาเจอกันแล้วก็มาเจอแบบพร้อมๆกันน่ะเจอคู่พร้อมๆกันแต่ทีเนี้ยคนที่จะได้ไป คนที่จะได้ความรัก ก็คือสำหรับคนที่เป็นคู่แท้คู่บารมีน่ะจะมาก่อนแต่ก็ไม่แน่เสมอไปถ้าทีเนี้ยถ้าเป็นช่วงที่วิบากกรรมเข้าแทรกน่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบคู่ <laughs> ที่เป็นคู่แบบคู่กรรมน่ะเข้ามาตัดรอนก่อนน่ะแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรถ้าเกิดช่วงวิบากกรรมหนักเข้ามาน่ะคู่วิบากกรรมคุณก็ต้องเข้ามาเช่นเดียวกันนั่นแหละพอบอกแบบนี้ก็คือว่าให้คุณไปสวดถอดถอนวิธีการสวดถอดถอนน่ะก็คือ เราไม่ใช่ทำเองเราต้องให้พระที่ท่านสวดสะเดาะเคราะห์สวดสะเดาะเคราะห์เสร็จแล้วก็ต้องสวดถอดถอนต้องเป็นพระที่ท่านทำได้เท่านั้นนั่นแหละถึงจะ สามารถ สวดถอดถอนที่ การที่เราสาบานไว้ทุกเรื่องทุกราวในเรื่องของความรักก็ดีในเรื่องอื่นๆก็ดีน่ะให้เราไปสวดถอดถอนแล้วมันจะดีขึ้นเองรับรองเลยแล้วให้เราน่ะว่าให้พระท่านสวดถอดถอนให้สวดแก้อาถรรพ์ทั้งหมดทั้งต่างๆน่ะแล้วมันจะดีขึ้นสำหรับบางคนที่เคยไปบนบานศาลกล่าวอะไรใดๆไว้น่ะนั่นแหละแล้วทีนี้ให้คุณคนโสดน่ะที่ตั้งใจที่แบบเขาเรียกว่า ตั้งใจที่โอเคฉันพร้อมที่จะเปิดรับแล้วแหละฉันพร้อมที่จะมีคู่คนใหม่แล้วถ้าใครที่เลิกลามาก่อนน่ะอารมณ์แบบของการแบบฉันเพิ่งโสดแล้วฉันต้องการแบบ ที่จะมีใครที่เป็นคนดีๆสักคนหรือเป็นคู่แท้คู่บารมีเข้ามาน่ะคุณจะต้องตัด เขาเรียกว่าทำอารมณ์แล้วตัดจิตใจตัดให้มันเป็นศูนย์ให้หมดตัดให้มันแบบเขาเรียกว่าไม่นึกถึงอดีต ไม่นึกถึงอนาคตให้มันเป็นให้ใจของเราเบาสบายที่สุดนะในเรื่องของความรักนะแล้วคุณจะเจอคู่แท้คู่บารมีของคุณเข้ามาเองจะเป็นคนที่ความรักมันจะเข้ามาเองคุณไม่ต้องวิ่งตามคุณต้องปล่อยวางให้มากที่สุดแล้วก็ตัดออกไปเลยนั่นแหละสำหรับคนโสดบางคนที่อยากมีคู่แล้วทำไมคู่ไม่เข้ามาสักทีแล้วนึกถึงแต่อดีตนึกถึงแต่ เขาเรียกว่าเรื่องราวของอดีตหรือไม่ก็หวังอนาคตว่าจะเจอคนอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยคือตัดให้มันเป็นกลางให้มากที่สุดปล่อยวางให้มากที่สุดแล้วคุณจะเจอเองแต่ที่สำคัญน่ะ สำหรับคนที่ เขาเรียกว่าคนที่ดูใจกันแล้วมีปัญหาหรือว่าเป็นชาวคนโสดก็ดีนั่นแหละให้คุณไปสวดถอดถอนแล้วมันจะดีเองนะคะสำหรับอันเนี้ยบางทีคุณอาจจะแบบ มันต้องขอขมากรรมน่ะขอขมากรรมต่อคู่ที่ สำหรับคนที่แบบรักสามเศร้าหลายๆเศร้าก็แล้วแต่น่ะมันต้องขอขมากรรมให้หมดแล้วก็ตัดวิบากกรรมออกไปให้หมดเลยแล้วจะเจอคู่แท้คู่คนเหล่านั้นน่ะพอเวลาที่เราสวดถอดถอนเสร็จแล้วนะอันนี้ก็สุดแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะคะแต่ว่าเมื่อที่เราทำแล้วน่ะหนึ่งเราได้ความสบายใจสองเราก็เขาเรียกว่ามันก็จะทำให้เราแบบ ให้มันดีขึ้นน่ะนั่นแหละก็ต้องลองไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะทีนี้นั่นแหละคนที่เป็นคู่กรรมน่ะเขาก็จะหลีกทางออกไปนั่นแหละนั่นเองนะคะก็จะเป็นคู่บารมีเข้ามาแทนนั่นแหละนะคะ เขาเรียกว่าขัดเกลาจิตใจของตัวเองให้สะอาดให้บริสุทธิ์ด้วยนั่นแหละนะคะปัญหาทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นการติดขัดในเรื่องของความรักนะถ้าใครที่รักกันแล้วยังไม่สมหวังสักทีนะดูใจกันมาเนิ่นนานแล้วทำไมความรักฉันไม่สมหวังสักทีนะนั่นแหละก็อาจจะมีส่วนนี้มาเกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันให้เราไปสวดถอดถอนนะคะไม่ใช่ใครก็ทำได้จะต้องเป็นพระที่ท่านสวดสะเดาะเคราะห์ก่อนแล้วก็สวดถอดถอนให้นั่นแหละถึงจะทำได้นั่นเองนะคะ พลังงาน80เป็นพลังงานแห่งความที่แบบว่าอัปมงคลน่ะพลังงานนี้น่ะมักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นแหละนะคะจะเป็นพลังงานที่ความแบบเขาเรียกว่า คุณอาจจะถูกการครอบงำในเรื่องของ สิ่งที่ไม่ดีน่ะนั่นแหละก็ให้คุณปล่อยวางให้มากที่สุดนั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดทำพิธีกรรมนี้แล้วนะอาจจะไม่ได้มีผลอะไรอื่นๆใดๆเลยแหละนะคะคู่แท้คู่บารมีของคุณก็จะเข้ามาได้อย่างง่ายดายนั่นเองทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายนะดีเวอร์นะคะโอเคนะคะไพ่ใบสุดท้ายน่ะมาบอกคุณอย่างนี้เลยว่าคู่แท้คู่บารมีของคุณจะมาแล้วคุณตัดสองอันเนี้ยทำพิธีกรรมให้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยเนี่ยสวดถอดถอนให้เสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคู่แท้คู่บารมีของคุณแบบสง่าผ่าเผยมาด้วยความแบบ ลบชนะเลยคือเกิดปัญหาใดๆก็ช่างฉันชนะฉันเข้าถึงตัวเธอแน่นอนฉันมาหาเธอเขาเรียกว่าอะไรนะพร้อมแล้วอะไรเงี้ยสำหรับความรักนี้อะไรเงี้ยพร้อมฟันฝ่า เพียงแต่ตัวคุณหรือคู่ของคุณเองก็ช่างถ้าเกิดปัญหา ก็ทำทั้งคู่เลยทำบุญสุนทานนะคะอย่างไพ่ใบแรกบอกทำบุญสุนทานชวนกันทำบุญสุนทานนะคะแล้วบุญนั้นจะหนุนของคู่ของคุณเองทั้งคู่นั่นแหละนะคะแล้วไพ่ใบสุดท้ายนี่ก็ยังดีเลยนะสง่าคุณจะมีคู่รักคู่ครองที่เป็นคู่แท้คู่บารมีที่สง่ามากแล้วก็เป็นผู้นำพร้อมรบพร้อมที่จะฟันฝ่าในเรื่องของความรักแล้วก็ประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีด้วยความรักของคุณก็จะสดใสนั่นแหละเป็นไปในทางที่ดีเลยก็คือเขาเรียกว่า คนคนนี้เขาไม่ลังเลที่จะเข้ามาหาคุณเห็นไหมคะเขาพร้อมที่จะฟันฝ่าทุกอย่างแต่คุณจะต้อง ตัดรอนวิบากกรรมพวกนี้โดยการสวดถอดถอนทำบุญสุนทานสวดมนต์สวดพร ทำบุญบารมีกับตัวเราเองนั่นแหละแล้วปล่อยวางให้มากที่สุดทำใจให้เบาสบายให้มากที่สุดแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นมาเองนั่นแหละนะคะนั่นแหละคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกล้าที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยเพียงแค่เห็นไหมคะความสง่าผ่าเผยพร้อมถ้าเกิดมีปัญหาใดๆเขาก็พร้อมที่จะช่วยคุณแก้ปัญหารับรองความรักของคุณนะสดใสสดใสอย่างแน่นอนเลยแต่เพียงแต่คุณต้องทำตามนี้เท่านั้นเองนั่นแหละนะคะทีนี้พลังงานแห่ง64นะเป็นพลังงานแห่งความที่แบบว่า มั่นอกมั่นใจ กล้าที่ จะลงมือทำกล้าที่จะต่อสู้แล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็ดีในเรื่องของความรักก็ดีทุกอย่างจะผ่านฉลุยนั่นเองนะคะสำหรับพลังงานแห่งเลข64นะ จะบอกว่าไพ่อะมันเกี่ยวเนื่องกันเป็นอย่างมากนะคะเพื่อนๆ เป็นไพ่ที่ดีมากนะเป็นไพ่ที่ออกมาย้ำเตือนว่าคุณจะต้องทำแบบนี้ก่อนแล้วคุณถึงจะได้ผลลัพธ์แบบนี้นั่นแหละมันดีมากเลยนะคะแล้วสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้พบกับคู่บารมีคู่แท้คู่บารมีคู่ที่เป็นคู่สร้างคู่สมสำหรับคุณนะสง่าผ่าเผยและพร้อมที่จะเป็นผู้นำเป็นผู้นำในเรื่องของการปกป้องในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการเป็นผู้นำครอบครัวก็ได้สง่าผ่าเผยและเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอำนาจด้วยนะคะมีเกียรติยศมีชื่อเสียงด้วยสำหรับคนคนนี้นะคะพิชิตได้ทุกๆอย่างกล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะมาสู้ในเรื่องของความรักแต่คุณจะต้องช่วยกันทั้งคู่นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกันนะคะทีนี้มาดูกันนะคะว่า จะมีราศี6ราศีใดนะคะที่จะมาแจกขนมจีบนะคะ <laughs> แจกขนมจีบหรือว่าสำหรับชาวคนโสดเนาะมาแจกขนมจีบหรือจะมาพัวพันหรือจะมา รักมาบอกรักคุณชาว ราศีมังกรนะคะ6ราศีนะคะมาดูกันนะคะ ราศีแรกนะคะ โอ้ราศีเมถุนนะคะ นี่ราศีเมถุนมองเห็นชัดไหมคะมีราศีเมถุนค่ะต่อไปนะคะราศีที่2ค่ะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นเหรียญ ราศีธนูค่ะ ราศีธนูนะคะมองเห็นชัดไหมเนาะ นี่นะคะราศีธนูค่ะ ราศีที่3ค่ะ ราศีมังกร นี่นะคะ ราศีมังกร ราศีที่4ค่ะ ราศีเมษค่ะ ราศีเมษ ราศีที่5ค่ะ <laughs> เสียง ราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎ และสุดท้ายราศีที่6ค่ะ ราศีกันค่ะ นี่ ทั้ง6ราศีนะคะ ขอให้ <laughs> ชาวราศี มังกรนะคะ สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้ไปแก้อย่างที่บอกนะคะ รับรองความรักประเสริฐมากเลย จะเจอคู่แท้คู่บารมีเข้ามาอย่างแน่นอน ใครที่มีรักสามเศร้า ใครที่ ความรักไม่สมหวัง ใครที่งอนกันอยู่นะคะ รับรองวันวาเลนไทน์นี้ดีขึ้นแน่นอนนะคะ เพียงแค่พากันไปเที่ยวพากันไปทำบุญสุนทานนะคะ แล้วก็ใครที่เจอปัญหาหนักๆแก้ไม่ตกสวดถอดถอนเลย รับรองดีขึ้นเองนะคะ จริงๆไม่เชื่อก็ต้องลองดูนะคะ เชื่อเอาไว้ก็ไม่เสียหาย ไม่ได้เสียอะไรมากมายนั่นเองเนาะ โอเคนะคะ อย่างไรก็ดีขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่ติดขัดอะไรก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ให้ผ่านฉลุยไปทุกๆอย่างนะคะ ขอให้เจอคู่แท้คู่บารมีนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามและรับชมกันนะคะ บ๊ายบาย แม่หมอแม่วอวอเอ๊ะเอ๊ะไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ